สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ พบกับเรานะครับ ช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับผม นะ วันนี้นะครับ พาน้องช้างนะครับ ออกกำลังกายนะครับ มาทำอะไรนี่ โอ้ มากินต้นไผ่นะครับ แล้วก็มาเลี้ยงวัวด้วยนะครับผมนะครับ พาช้างมาเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้ นี่นะครับ สาวอวบของเรานะครับ อาบน้ำอาบท่าเสร็จ กิ๊ก สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว เปิดคลิปหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะก่อน ได้ยินไหม สวัสดีค่ะนี่ สวัสดีค่ะกันเร็ว ยัง ยัง โอ้ ไม่สนใจเลยนะครับ ขอกินก่อนนะครับ นี่นะครับ อาหารที่ชอบนะครับ ชอบเหมือนกันนะครับ ใบไผ่นะครับ นี่ดูมันหมีเลยนะครับ นี่ก็พาช้างมาเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้นะครับ นี่มาเลี้ยงเจ้านี่นะครับ กับควาญท็อปนะครับ นี่ก็พาออกกำลังกายนะครับ รอบสระน้ำนะครับ บริเวณเมื่อกี้นะครับ แล้วก็พามากินนะครับ ต้นไผ่นะครับ โอ้ วัวก็ไม่กลัวช้างนะครับ ช้างก็ไม่กลัววัวนะครับ ดูหาหน่อไม้ครับ ดูสาวอวบหาหน่อไม้นะครับ ดู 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 ดูนะครับ กินใบเสร็จก็หาหน่อก่อนนะครับ มีหน่อไหมเนาะ ของอร่อยไม่มีนะครับ เราไปกินหมดแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นไผ่ที่เขาไปปลูกไว้กินหน่อนะครับ นี่เราขอกินใบหน่อยนะครับ กุ๊กกิ๊กบอกนะครับ ขอกินใบหน่อย แล้วก็บรรยากาศวันนี้ครึ้มทั้งวันนะครับ เอางัวฝันยังนั่น ช้างงัวฝันยังนั่น ฝันก็โตกองดินดิ เบิ่งนี่ นี่นะครับ เลี้ยงคู่กับเจ้านี่เลยนะครับ ยังใส่กลัวช้างแน่ๆเลยนะครับ ดูเดิน ท็อปทำอะไรลูก ทำอะไรนั่น มาเลี้ยงวัวบ่ ฮะ มาเฮ็ดหยัง มาเฮ็ดหยัง มาเฮ็ดหยังนี่ มาสวัสดีครับก่อนเร็ว เฮ็ดหยัง ฮะ มาเลี้ยงงัวคือบ่เลี้ยงงัว เอาเล่นดินแล้วตัวนี้กุ๊กกิ๊ก เบิ่งงัวนี่บ่ย่านช้างเลย ไปหาแต่ช้างนี่ช้างไล่เลย มานี่เร็ว มานี่เร็ว ไปไหนนั่น ผีตาโบหลอกเด้อ เสร็จ ครับตัวก็อาจจะดำนะครับดำเลี่ยมนะครับเพราะ เราอาบน้ำอาบท่าเสร็จเราก็พาเดินนะครับ พาเดินมา ออกกำลังกายนะครับ ก็เลย ได้ มากินต้นไผ่นะครับ ดูขนาดยืนกินนะครับ ดูทำอะไรนี่ยืนจางขาทำไมนี่ยืนสวยๆไม่ได้บอกกิก วันนี้กินต้นนี้นะครับวันหลังเดี๋ยวพามากินต้นนู้นนะครับ ไม่รู้เจ้าของเขาว่าหรือเปล่า ขอกินหน่อยนะขอกินใบนะครับ กินแต่ใบด้วยอย่าหักต้นลง จอมทำลายนะครับ ชอบนะครับใบไผ่นะครับวันนั้นก็ปล่อยกินตรงข้างสระน้ำหมดแล้วนะครับ นี่ก็มาหาต้นใหม่นะครับ <coughs> ดูอ้วนมากนะครับ ดูท้องกับพื้นนะครับ <laughs> กินจนมีประพุงเลยกิ๊กนะครับ หายหลายวันแล้วนะครับพ่อควานก็นะครับไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่นะครับ วันก็ได้ว่างนะครับมาถ่ายนะครับ ดูหาหน่อไม้แล้วนะครับ ทำอะไรกัน มีอยู่บ่หน่อไม้โฮ้ย ไม่ใช่หน้าหน่อไม้นะครับ ดูสาวบ ดูตานะครับ กินด้วยตาหวานด้วยนะครับ แซ่บบ่ โอ้ เสียงเคี้ยวนะครับ ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ครอบครัวน้องกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับผมนะครับ น้องช้างอีกหนึ่งเชือกนะครับผมที่นะครับตกงานนะครับผม อยู่ห่างไกลเพื่อนๆ นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นนะครับกำลังใจนะครับ ให้นะครับเราทำคลิปใหม่ๆ นะครับ ให้พี่ๆ นะครับ แม่ๆ ได้รับชมนะครับผมนะครับ นี่ก็เป็นช่องเล็กๆ นะครับ บางวันก็ได้ถ่ายลงบ้าง วันก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อควาญพากินตรงนี้เสร็จนะครับ ก็จะพาเดินนะครับ รอบสระน้ำอีกสักหนึ่งรอบนะครับผม ออกกำลังกายนะครับ ในยามเย็นนะครับผมนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ก็มานะครับ แปลงหลังบ้านนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อนะครับรับชมคลิปใหม่ๆ นะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็พาน้องมาออกกำลังกายนะครับ พามาเลี้ยงวัวนะครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ